วิธีการรดน้ำต้นนาคบริพัตรทำอย่างไร นาคบริพัตรเป็นพืชที่ต้องการความชื้นอย่างสม่ำเสมอ ถ้าขาดน้ำจะทำให้ต้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ดูไม่สวยค่ะ เราสามารถทดสอบได้จับดูหน้าดินนะคะ ดินที่อยู่หน้ากระถาง ถ้าแห้งเนี่ยก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ แห้งแบบนี้เดี๋ยวเรารดน้ำเลยค่ะ เป็นพืชที่เรียกว่าต้องอยู่ใกล้มือเราหน่อยนะคะ ก็คือต้องรดน้ำบ่อย วันเว้นวันเลยก็ว่าได้ ก็คือคล้ายๆกับพวกมอนสเตอร่านะคะ คือเป็นพืชที่ชอบความชื้นในระดับเดียวกัน แต่ไม่ใช่สกุลเดียวกันนะคะ การตั้งวางการรดน้ำก็เหมือนกันกับพวกมอนสเตอร่าหรือว่าพวกฟิโลนะคะ ถ้าได้ความชุ่มชื้นดีๆ ไม่ขาดน้ำ ต้นก็จะเต่งตึงนะคะ ไม่เหี่ยวไม่เฉา และก็มีใบสวยๆ ให้เราชื่นชมแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เป็นพืชที่ใครจะนำมาจัดสวนก็สามารถทำได้นะคะ แต่ก็ควรจะปลูกไว้ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ค่ะ คือให้มีแดดส่องถึงบ้าง แต่ไม่ควรเป็นแดดที่เปรี้ยงทั้งวันนะคะ นั้นไม่เหมาะจะทำให้ใบของเขาไม่สวยนะคะ ไม่ตายแต่ว่าจะไม่สวยนั่นเองค่ะ ความเป็นมงคลของต้นนาคบริพัตร เชื่อว่าปลูกแล้วก็จะเสริมสร้างความเป็นมงคลให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ สำหรับคนที่หลงรักในไม้ใบสวยๆนะคะ ต้นนาคบริพัตรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่น่าหามาสะสมค่ะ เป็นไม้ที่นิยมชมใบนะคะ จริงๆเขามีดอกแต่ว่าดอกเขาจะเล็กนะคะ อยู่ตรงส่วนยอดเท่านั้นเองนะคะ มาถึงวิธีการขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์ต้นนาคบริพัตรเนี่ยทำได้ง่ายนะคะ โดยวิธีการตัดกิ่งนำมาชำได้เลยค่ะ หรือเวลาที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ เวลาที่เขาโตขึ้นมาสักหน่อยแล้วเราตัดแต่งเนี่ย ก็สามารถนำยอดที่เราตัดออกเนี่ยมาปักชำได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งพืชที่ขยายพันธุ์ได้ไม่ยากนะคะ เวลาตัดก็ตัดประมาณข้อที่ 4 ที่ 5 นะคะ จากยอดมานะคะ ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของต้นนาคบริพัตรไม้ใบสวยๆ ใช้ประดับบ้านได้อย่างน่ามองเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกเจ้าต้นนาคบริพัตรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือถ้ามีคำถามใดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เช่นกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม wichulada houseplant ด้วยนะคะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ